สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลารับรถเข้าใหม่กลางดึกนะคันนี้สวยมากนะครับนี่คันนี้โดยเฉพาะนะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ใช้งานอยู่นะครับ รีบมาเลยสวยสุดๆ รถบ้านแท้นะครับนี่จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 3.0 ตัว G กู้ตัวท็อปนะเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เกียร์ออโต้ปี 2012 ราคาเบาๆ 200,000 กว่าบาทนะคันนี้ 200,000 กว่าบาทมาดูมาชมนะครับนี่งามอีหลีครับคันนี้งามคักงามแน่อีพออีแม่ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่นี่นะครับมากลางดึกเลยนะครับคันนี้นะมาดูทีละส่วนนะครับมาดูส่วนหน้าเลยนี่ฝากระโปรงเดิมนะครับตัวนี้มีจมูกเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อน กระจังหน้าเดิมเป็นโฉมหน้าแชมป์นะไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมนะครับคันนี้เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะย้ำเลยเกียร์ออโต้ตัวท็อปนะครับนี่ใครชอบตัวท็อปเบอร์ตองนะมานะครับรีบมาจับจองเลยเนี่ยนางฟ้านะครับนางฟ้าขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อเฝ้ามาเอานะครับรถพร้อมใช้งานเล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลย ยกสูงโรงงาน 4 ประตูกว้างขวาง โดยเฉพาะนะครับที่สำคัญนี่เป็นเกียร์ออโต้ขับสบายนะรถบ้านแท้ๆนะครับแท้แน่นอนแท้ true เลยนะนี่สวยมากนะครับเนี่ยใครชอบขาวๆนะขาวๆหมวยๆนี่มาเอาไปเด้อนี่ไหม200,000 กว่าบาทนะวีโก้แชมป์นะครับตัวนี้นะวีโก้แชมป์ได้ตัวท็อปเกียร์ออโต้อีกต่างหากนี่มาดูนะครับป้อนงามอีหลีคันนี่ งามคักงามเนี่ยอีพอยแม่นะครับแม่ มาดูมาชมนะครับ เดี๋ยวเปิดรับแสงหน่อย เรารับตัวเข้ามากลางดึกนะ เราก็พาดูพาชมกลางดึกเลย เผื่อใครใจร้อนนะครับ ใครใจร้อนมาก่อนได้เลยนะนี่อย่าลังเลอย่าคิดนานนะครับใครหาตัวนี้อยู่ต้องการตัวนี้นะ ได้ตัว 4 ประตูนะคันนี้ 4 ประตูยกสูงโรงงานนะครับ เกียร์ออโต้ขับสบายเนี่ยดูภายในเลยนะ ภายในนะครับเป็นโฉมภายในดำนะ ตัวนี้เป็นโฉมภายในดำเป็นรุ่นฉลอง 50 ปีนะครับนี่ไหมป๊อดงามอีหลีดูเบาะนะเนี่ยนะครับเบาะผ้านะเบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานนะครับเนี่ยดูเลยขอบตะเข็บรอยเย็บนะครับ เส้นด้ายเดิมนะ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกเลยนะครับ เบื้องเอานี่ไหม พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้นะตัวท็อปนะดูเลยเนี่ยพวงมาลัยมีฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันพวงมาลัยแอร์แบ็กคู่เบรก ABS คอนโซลดำนะ ตัวนี้เป็นโฉมภายในดำเกียร์ออโต้นะ ดูเลยนะครับ เครื่องยนต์ 3.0 เกียร์ออโต้เนี่ยขับสบายเกียร์ออโต้ run ดีไม่มีสะดุดนะ ดูเลขไมล์หน่อยนะครับแน่ ให้ดูให้ชมกันสดๆ ไมล์แท้180,000นะ ไมล์แท้180,000 Vigo Champ นะครับ ปี 2012 ก็ถือว่าไม่เยอะนะ ตามอายุนะครับเนี่ย เกียร์ออโต้ภายในดำตัวท็อปป๊าดครบเลยคันนี้บอกเลยครบนะครับ แต่ราคาเบาๆ 200,000 กว่าบาทนะ ดูแผงประตูนะครับเนี่ยแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งนะ สีดำนะ ตัวนี้โฉมภายในดำเนี่ยกระจกไฟฟ้านะครับ งามอีหลีคันนี้งามคักงามเนี่ยอีพออีแม่ Vigo Champ ได้เนี่ยเกียร์ออโต้นะครับมาดูน็อตประตูเนี่ยน็อตประตูฝั่งขวานะน็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดน็อตไม่ตีงเนี่ยดูเลยนะครับ ตัวบนตัวล่างสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะเนี่ยดูเลยนะครับน็อตแต่ละตัวเนี่ยน็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดคือแบบนี้นี่คือน็อตไม่ตีงนะครับ ต่อไปมาดูเนี่ย ประตูรถมีกี่บานเนี่ยแกะดูแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเราแกะให้ดูให้ชมแบบนี้ดูเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากนะครับเนี่ยของเดิมโรงงานนะอยู่เดิมคงสภาพนะครับเนี่ยรถไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะเนี่ยประตูหน้าด้านขวานะครับ แกะดูแบบนี้นะดูเม็ดอาร์คนะครับ ให้ดู เม็ดอาร์คทำไม เพราะว่าให้ดูว่าถ้ามีเม็ดอาร์คก็แสดงว่าอยู่เดิมคงสภาพไม่มีการเปลี่ยนแปลงของชิ้นส่วนนั้นๆนะรถยนต์นะครับ ชิ้นส่วนแต่ละส่วนจะมีเม็ดอาร์คให้เราดูนะต่อไปมาดูประตูแถวหลังนะครับเนี่ยป๊อดนี่ไหมภายในดำนะคันนี้ภายในดำนะเบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานนะครับ สะอาดสวยงามเลยไม่มีขาดไม่มีถลอกนะ รอยเย็บตะเข็บเส้นด้ายเดิมนะครับ ดูเลยเนี่ยไหมเพื่อเนี่ยให้ดูอย่างนี้นะรถของเราดูเลยรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆอย่างนี้นะครับ ดูกันอย่างให้ครบทุกส่วนเหมือนสมาชิกมาดูรถด้วยตัวเองนี่แผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งสีดำนะกระจกไฟฟ้า ย้ำเลยคันนี้ตัวท็อปนะเกียร์ออโต้ตัวท็อปนะครับ ปี 2012ดูประตูเนี่ยประตูด้านหลังฝั่งขวาเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับคันนี้ เบิ้งเอานั่นพูดอ่ะนะเนี่ยรอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานนะครับเบิ้งนี่สบายใจหายห่วงเลยนะรถไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับเม็ดอาร์คอยู่เดิมคงสภาพคันนี้บอกเลยสวยสุดๆ ราคาเบาๆ 200,000 กว่าบาท ได้ Vigo Champ นะ4ประตูยกสูงนะครับตัวนี้ ป๊อดงามคักงามเนี่ยอีพออีแม่ข่อยเอ้ยนี่แม่มาสะอ่อนทบานเนี่ย <laughs> โอ้ยเนี่ยนะมีรถคันไหนสวยๆเนี่ยผมอยากให้สมาชิกได้มาเอาไปใช้งานนะครับ ไม่ใช่อะไรนะกว่าจะหามาได้เนี่ยจริงๆลำบากนะหารถมาขายเนี่ยลำบากมาก <laughs> แต่เราก็หามาให้ได้นะครับเนี่ยโดยเฉพาะ4ประตูตอนนี้ขาดตลาดด้วยผมบอกเลยนะ ขาดตลาดอย่างมาก เพราะว่าราคาสูง แต่เรานำมาขายราคาต่ำเหมือนเดิมนะครับ ขายแพงไม่เป็นนะที่นี่นะอีหลีนะครับ มาดู นะครับส่วนนี้ ห้องเครื่องนะเป็นส่วนหัวใจสำคัญเลยนะหัวใจสำคัญของรถยนต์ทุกคันตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ 3.0 163 แรงม้านะครับเป็นตัวท็อปนะคันนี้ตัวท็อปเกียร์ออโต้ด้วยอ่ะต่อไปมาดูนะครับนี่ สภาพเครื่องยนต์นะดูเลยนะเนี่ยเครื่องแห้งๆใสๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีคราบน้ำมันเลยนี่ไหมป๊อดงามอิหลีเครื่องดีคันนี้เครื่องดีเกียร์ออโต้ run ดีไม่มีสะดุดนะครับอ่ะต่อไปมาดูส่วนนี้ที่สำคัญแต่ละส่วนคานหน้าดูเลยนะคานหน้าเดิมนะครับเนี่ยเลขคานหนาใหญ่เมืองเกิ้งนะครับต้องใหญ่เมืองเกิ้งนะวีโก้เนี่ยจำไว้เลยนะ <laughs> เม็ดอาร์คเดิมนะครับอยู่ครบเลยเนี่ยคมกิฟนะฝั่งขวาเนี่ยตาไก่นะครับแผ่นเหรียญบาทของเดิมโรงงานนะคานหน้านะครับฝั่งขวาสัญลักษณ์ตัว R ของเดิมคมกิฟเลยนี่สวยสุดๆหม้อน้ำนะครับอันนี้แจ้งนิดนึงนะเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยเพราะว่าตามอายุนะตามอายุการใช้งานอย่าไปซีเรียสนะครับหม้อน้ำตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะก็มีการใช้งานก็จะมีแตกรอยซึมอะไรตามอายุนะครับแต่คันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตามอายุการใช้งานนะ ฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยคานหน้าเนี่ยตาไก่แผ่นเหรียญบาทเดิมนะครับเนี่ยคานหน้าซ้ายดูเลยนะ สัญลักษณ์ตัว L อยู่ในวงกลมของเดิมคมกิ๊บเลยสบายใจได้นะครับดูแก้มซ้ายบ่ะนี่เบิ้งนี่แก้มซ้ายเดิมเพจเดิมนะครับดูเลยนี่ เพจนะเพจเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดเครื่องยนต์ 3.0 163 แรงม้าปี 2012 แท้เลยหน้าแชมป์โฉมวีโก้แชมป์นะครับคันนี้นะ ซุ้มซอกเดิมเนี่ยดูเลยนะดูพื้นนะครับดูพื้นดูเม็ดอาร์คแล้วเนี่ยรูต่างๆอยู่เดิมคงสภาพนะครับมาดูน็อตหน่อยนะฝั่งซ้ายนะครับน็อตเดิมฝาเดิมนะฝากระโปรงนะครับน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนะครับ เพื่อความสวยงามนะฝากระโปรงเดิมโรงงานนะขอบตะเข็บรอยเย็บเนี่ยดูตาไก่เนี่ยตาไก่แผ่นเหรียญบาทยังอยู่เดิมคงสภาพนะครับสติกเกอร์เดิมตะเข็บรอยเย็บเดิมนะฝากระโปรงเนี่ยนะครับดูเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดเนี่ยอยู่เดิมเดิมเนี่ยคมคมอย่างนี้นะครับสบายใจได้นะ นี่เบิ้งเอานะครับนี่ส่วนนี้ จุดนี้โทษที <laughs> ลิ้นพันกันนะครับจุดนี้สำคัญนะฝากระโปรงเดิมต้องมีโลโก้ยี่ห้อโตโยต้านะจำไว้เลยนะครับเนี่ยของเดิมของแท้โรงงานนะครับฝาแผ่นกันความร้อนยังมีอยู่นะน็อตนะครับฝั่งขวาน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนะครับนี่แก้มขวาเดิมซุ้มซอกเดิมปั๊มเบรก ABS มีให้พร้อมคันนี้ตัวท็อปนะเกียร์ออโต้ตัวท็อปบอกเลยภายในดำป๊อดครบคันนี้สเปคสูงแต่ราคาต่ำบอกเลย พัวน่ะอีพ่อแม่ข่อยนี่ไหมปะโท นี่ติดเครื่องฟังเสียงกันเลยนะครับเครื่องแน่นๆเบิ้งเอาฟังเอาป่ะเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าคนขายโกหก นะครับมานี่ติดเครื่องแล้วนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ 3.0 163 แรงม้านะ เครื่องแน่นๆ ไม่มีเคกไม่มีสั่นนะ ดูเลยฟังเลยนะครับอ่ะมา ตรวจสอบเครื่องยนต์เนี่ยดูนะครับ ดึงแส้ขึ้นมาเนี่ยเครื่องดีไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นรับประกันการันตี เครื่องช่วงล่างดีนะเกียร์ออโต้ run ดีไม่มีสะดุดนะครับคันนี้รถพร้อมใช้งาน เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะ Vigo Champ นะครับ4ประตูยกสูงโรงงานป๊อดงามอีหลีคันนี้นะครับ200,000 กว่าบาทได้ตัวท็อปนะบอกเลยได้ตัวท็อปอ่ะต่อไปดูตรงนี้นะครับ ขอบกระบะนะนี่ให้ดูกันอย่างนี้นะมาดึกๆ แล้วก็พาดูพาชมดึกๆนะครับเนี่ยเบื้องเอาพูดนะนี่เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับนี่กระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนแน่นอนนะเนี่ยส่องเข้าไปนะครับจะมีเม็ดอาร์คนะ ชิ้นส่วนต่างๆของรถยนต์นะครับ ต่อไปดูเลขแชสซีนี่สำคัญนะส่วนนี้สำคัญดูเลยนะเลขแชสซีเดิมคมกิ๊บเลยพูดนะป๊อนี่ไหมแชสซีเดิมสวยนะไม่มีดามไม่มีต่อนะครับไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนรับประกันการันตีไม่มีน้ำท่วมนะครับ รถอยู่นี่นะไม่มีน้ำท่วมถ้าน้ำท่วมไม่เอามาขายนะครับสบายใจได้นะดูล้อแม็กหน่อยเนี่ยแม็กยางนะครับตัวนี้แม็กเนี่ยของศูนย์โตโยต้าโฉมเป็นลายของ Vigo Champ เลยนะตัวนี้ของแท้ของเดิมโรงงานนะครับแม็กยางนะยางขอบ17นะขอบ17ซีรีส์265/65นะครับ ดูมีปียางไหมนี่ยางปี22ผมได้เนี่ยป้านี่ไหมปี2022เลยนะครับดอกยางประมาณ 80% นะ 80% ใช้อีกเป็นปีนะครับ ดูใต้ท้องช่วงล่างพูดนะส่องเข้าไปนะครับช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะครับไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนงามคักงามแน่งามโพดงามโพอีพออีแม่ข่อยเฝ้ามาเอาผู้ใดก็ได้นะครับ ใครได้คันนี้ไปคุ้มมากนะคุ้มตรงไหน คุ้มตรงที่ว่า1นะครับ4ประตูยกสูงโรงงานเกียร์ออโต้ขับสบายได้ตัวท็อปภายในดำโอ้สุดแล้วคันนี้สุดเลยจริงนะครับ เนี่ยมาดูนะครับเนี่ย ส่วนท้ายนะฝาท้ายดูเลยฝาท้ายเดิมนะตัวนี้เป็นรุ่นตัว G นะตัว G กูดตัวท็อปนะบอกเลยตัวนี้ตัวท็อปนะครับ Vigo Champ เนี่ยเป็นรุ่นฉลอง50ปีนะเนี่ย ตัวนี้เป็นรุ่นฉลอง50ปีนะครับงามอีหลีงามคักงามแน่นะครับนี่กล้องหลังมีให้พร้อมนะกล้องหลังโรงงานนะครับกันชนท้ายมีครบเลย ต่อไปมาดู นะครับกระบะแม็กไลเนอร์มีเนี่ยนะไม่มีรอยแตกรอยยุบเลยเบิ้งเอานี่แม่ป้าไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักเนี่ยอยู่สภาพนี้ผมบอกเลยนะ ต่อไปมาดูส่วนนี้นะครับขอบ เนี่ยขอบกระบะขวานะขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับดูเลยเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิมนะฝั่งขวา AR เนี่ยสัญลักษณ์นะครับของเดิมโรงงานเม็ดอาร์คอยู่เดิมครบทุกจุดทุกเม็ดนะฝาท้ายเนี่ยสัญลักษณ์ตัว R ของเดิมคมกิ๊บเลยสบายใจหายห่วงนะครับ งามโพดงามโพอีพอยแม่ฝ้าวมาเอานะครับ ยุใส่กับมาเอาเด้ออีบัดนี่ <laughs> ดูนะครับฝั่งซ้ายเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมน็อตเดิมนะครับดูเลยเนี่ยฝั่งซ้ายสัญลักษณ์ AL ของเดิมโรงงานนะครับเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดอยู่เดิมๆนะฝาท้ายสัญลักษณ์ตัว L ของเดิมโรงงานเนี่ยยังอยู่นะคมๆเลยนะครับสบายใจหายห่วงได้ มาดูพื้นลอนกระบะหน่อยมันยังไงขึ้นบ่นี่แน่นคักอ้าวขึ้นแล้วนี่นะครับพูดอ่ะเบิ่งเอาป๊อดพูดไหมลอนกระบะนะครับล่องอูดลูดอูดลูดอูดลูดเงาอาดลาดอาดลาดพูดนะปาดโถ <laughs> เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับกระบะไม่มีซอดนะไม่มีซอดไม่มีทะลุนะ โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนคันนี้นะครับเฝ้ามาเอาขาวจุนพูนอยู่นี่โอ้ยนะครับผู้ใดน้อจะได้เป็นเจ้าของนะครับมาเด้อมาเด้อ <laughs> ดูใต้ท้องนะครับล้ออะไรยางอะไรมีให้พร้อมช่วงล่างดีเช็ดซีเดิมสวยนะ งามอีหลีคันนี้นะครับงามคักงามแน่อีพอยแม่นะครับว่าตัวไผว่าเป็นในผู้ขาเนี่ยนะครับมีแต่คนมาตัวมาต้มโอ้ยจะเป็นยังไง <laughs> เกิดมาศาสตร์นี่ก็ได้นะครับ มาตัวมาต้มกันดีเถอะโว้เนี่ย ต่อไปนะครับ มาดู เนี่ยกระบะนะครับฝั่งซ้ายดูเลยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับสบายใจหายห่วงเลยคันนี้สวยจริงๆสวยสุดๆเนี่ยใครชอบขาวๆมาเลยนะขาวๆตัวท็อปเบอร์ตองได้นี่เด้อ <laughs> เอานะครับมาต่อไปนี่นะแผงประตูเดิมนะครับบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งกระจกไฟฟ้านะ ภายในดูเลยนะภายในดำนะคันนี้ย้ำเลยภายในดำเบาะดำนะครับขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะเนี่ยเบาะนะครับไม่มีรอยขาดรอยถลอกเลยนะสวยมากสวยสุดๆมาดูขอบประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะเนี่ยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บรอยเว้ารอยบากของเดิมนะครับคันนี้นะอยู่เดิมครบนะก็จะมีการเก็บสีนะครับอันนี้เราแจ้งเรารายงานนะรถมีการใช้งานนะครับก็เก็บสีให้ตามอายุนะครับมีริ้วรอย เรื่องงานสีอันนี้เราเก็บให้สวยงามนะครับเก็บเพื่อความสวยงามนะ ต่อไปนะครับดูภายในนะ เนี่ยประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งกระจกไฟฟ้าคอนโซลเดิมนะคอนโซลเนี่ยแอร์แบ็กคู่นะแอร์แบ็กคู่เบรก ABS เกียร์ออโต้นะครับคันนี้เกียร์ออโต้ run ดีไม่มีสะดุดฟังก์ชันพวงมาลัยนะแอร์เบิ้งเอาพุ่นนะป๊อนี่แม่ตัวท็อปเด้ออีพอยแม่อันนี้ตัวท็อปเด้อเนี่ยครับเนี่ยตัวท็อปเบอร์ตองเด้อนี่เด้อ <laughs> ดูเลยนะครับเบาะเนี่ยดูตะเข็บนะครับรอยเย็บเส้นได้เนี่ยอยู่เดิมคงสภาพเลยนะดูลายผ้านะซูมใกล้ๆหน่อยผู้ช่วยเนี่ย ดูลายผ้าเลยเนี่ยนะครับเนี่ยเบาะลายผ้าอยู่เดิมนะไม่มีรอยขาดรอยถลอกเลยนะครับงามอีหลีคันเนี่ยบอกเลย งามคักงามเนี่ยอีพออีแม่ข่อยโอ้ <laughs> ต่อไปมาดูเนี่ยน็อตประตูซ้ายนะครับเนี่ยนะน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดนะประตูตัวบนตัวล่างดูเลยนะครับเนี่ยอยู่เดิมๆอย่างนี้สบายใจหายห่วงนะต่อไปมาดูเนี่ยนะประตูด้านหน้านะครับเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับเนี่ยคมๆเลยนะเนี่ยดูนะครับเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดเนี่ยดูนะอยู่เดิมๆแบบนี้สบายใจได้นะครับนี่ไหม ประตูมีกี่บานแกะดูนะครับแกะดูให้ครบทุกบานเลยนะ โอ้สะอ่อนอีดีนี่คันนี้นะครับใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยโคตรคุ้มนะโคตรคุ้มนะครับ ไม่มีอะไรจะแบบบรรยายแล้วจริงๆไม่มีอะไรบรรยายนะโอ้งามอิรินะครับ200,000 กว่าบาทได้สภาพนี้นะต่อไปมุดดูใต้ท้องนะครับช่วงล่างแชสซีฝั่งซ้ายดูเลยพุ่นนะแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนนะครับไม่มีน้ำท่วม รถเขตอีสานเรานะครับไม่มีน้ำท่วม นะครับใช้งานแบบสบายใจภาษีสิงหานะครับเดือนสิงหา68นะนี่ใช้ได้อีกหลายเดือนนะครับหลังคาดูหน่อย นะหลังคาสีสันสวยงามนะครับขอบตะเข็บรอยซีลเดิมเสาอากาศกลางด้านหลังนะนี่นะครับสวยสุดๆนะนี่ขาวจูนพูนอยู่นี่ขาวขาวอึมอึมอุบอวบเฝ้ามาเอาเด้อผู้ใดก็ได้ใครมาขาวขาวนะครับใครชอบขาวขาวชอบตัวท็อปเบอร์ตองนะนี่คุ้มมาก 200,000 กว่าบาทนะครับคันนี้นะ ได้รถบ้านด้วยนะครับรถบ้านแท้ๆเลยต่อไป นะครับมานี่ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดนะที่เราให้ดูให้ชมกันของรถคันนี้นะครับย้ำกันอีกครั้งจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 3.0 เกียร์ออโต้ตัว G กู้ตัวท็อปนะคันนี้ตัวท็อปสุดเลยปี 2012 ราคา 200,000 กว่าบาท 200,000 กว่าบาทเท่านั้นใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยแยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจากออฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ